มาเลย
ไปเยอะนะ เปี้ยเยอะนะ
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวกลัว
ไป
แล้วกลับบ้านมา ยูจินอ่ะเขานอนหลับตั้งแต่2 ทุ่มใช่ไหม เมื่อวานอ่ะ
ว่า
กลับมาแล้วก็หลับเลยเพราะว่าที่สนามบอลวิ่งเล่นกับป้า เหนื่อยจ้ะ
ตัวยศ
อ๋อกลัวรถ
ตัว
ไหนกลัวไหน ไม่ต้องกลัวป้ากอดอ๋อไม่ต้องกลัวลูก
ไป
ไหน
ไป
อันไหน
ไป
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่เห็นอะไร
มัน
อ๋อบะหมี่
มีนี่
บะหมี่มานี่อันนี้หรอ
อุ่น
เล่นกลัวอะไรกลัวตัวมัดกอดที่สนามบอลเมื่อวาน
ว่า
ตาอ๋อ อ๋อกลัวหมีไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าจัดการหมีละ
ว่า ไอ้น้อง
ผมไปบอลมาเพิ่งเสร็จ
บ้า
พักเห็นตัวมัด